ลมเว้าลมหนาวที่ไร พี่หนาวใจหนาวกายกระเซาหนาวปีนี้ไม่เหมือนปีก่อนเก่าปีก่อนมันหนาวก็ไม่เท่าไร
กลับมาพบกันในช่วงที่
พี่เริ่ม
3 ของรายการตามรอยเพลงนะคะ ยังอยู่กับน้องตั๊กศศิธรค่ะ
ผมเอกชัยอบเชยนะครับและยังอยู่กับศิลปินเกียรติยศนะครับอากังวาลไพร
ค่ะ
ลูกเพชรนะฮะศิลปินที่ต้องบอกว่ามีเพลงเป็นที่รู้จักของพี่น้องเยอะแยะมากมายหลายเพลงด้วยกัน
ค่ะ
ช่วงนี้น้องตาครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของเพลงดังนะอา
อืม
เพลงที่เราได้กล่าวไปทิ้งท้ายไปเมื่อช่วงที่แล้ว
ค่ะ
นะฮะมีลมว่าวอยากกินรักอยากดัง
ค่ะ
แล้วก็มีเสียแล้วเสียไปวอนผีพ่อ
วอนผีพ่อ
เริ่มจาก เสียแล้วเสียไปครับอาครับ
เอาอะไร ก็ทีแรกเตียไปก็บอกไปทีแรกแล้วว่า
ฮะ
ทำกันภายในครอบครัว
ค่ะ
ไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรมาก
อืม ครับ
อืม
วอนผีพ่อก็ครูจิ๋วพิจิตรก็แต่งมา
ครับ
เขาแต่งส่งมาต่อกันหน้าห้องอัด
ค่ะ
ต่อกันในโทรศัพท์
ครับ
ว่าทำนองยังไงร้องยังไงยังไงพอต่อเสร็จ
อืม
ในโทรศัพท์ก็บันทึกเลย ไม่ได้ต่อกันนานยาวเลย
อืม
คุณอาคะอย่างนี้วอนผีพ่อเนี่ยขอสักท่อนหนึ่งได้ไหมคะ
ครับ
ปืนที่ดังสิ้นสั่งสิ้น เสียง เหลือเพียงแต่ชื่อ สุรพลอ้าวแค่นี้แหละ
โอ้โห
เพราะมากๆคุณอาคะทำไมคุณอาเคยถามไหมคะว่าทำไมครูจิ๋วถึงตั้งชื่อว่าวอนผีพ่อค่ะชื่อมัน
วอนผีพ่อ นะ
ก็วอน ครูสุรพลยังไงให้ช่วยลูกศิษย์ลูกหา
ค่ะ
ครับ
ให้ดำรงอยู่ได้
อ๋อ
อื ม
ดำรงชีวิตในทางการร้องเพลงอยู่ได้ใช่ไหม
ครับ
ก็เป็นการอ้อนวอนนะ
อืม
วอนผีพ่อ
จากวอนผีพ่อมาถึง
อยากดังก็สมานเมืองราชเขาแต่
ดัก ครับ
งแล้วก็เอามาให้ผม
ฮะ
สองเพลง น้องเกลียดพี่ไม่โกรธกับ
อืม
อยากดัง
ค่ะ
ก็มาบันทึกเป็นเสียง
ครับ อื
เรามากัน
ม
ตุนลมว่าวก็อยากกินรักนี่ก็ชาตรีศรีชนเขาแต่ง
อืม
ชาตรีศรีชนเขาแต่งให้มาร้อง
ครับ ชาตรีนี่เคยมาอยู่ในวงครูไหมฮะ
ก็เคยมาบ้างนิดๆหน่อยๆไม่มากหรอก
เคยอยู่ในวงครูสุรพลด้วย
ก็มาอยู่ตอนที่ครูสุรพลเสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะ
อืม
มาอยู่หน่อยหนึ่ง
ครับ
แล้วก็อยู่กับพี่ศรีนวลเขาตอนหลังเรามาแยกเป็นวงศิษย์เขาก็ชาตรีไม่ได้มาวงศิษย์เขา
ฮะ
ค่ะ
อยู่กับพี่ศรีนวลเป็น
คือเขาระบุมาเลยว่าสองเพลงนี้จะต้องกังวาลไพรเลย
ไม่ใช่เขาแต่งไว้เป็นเล่มเลย
โอ้
ค่ะ
ชาตรีแล้วผมก็มาเลือกเอา
ฮะ อ๋อ
ว่าเพลงไหนเข้ากับเสียงของเราเข้ากับลีลาของเรา
ครับ ฮะ
อืม
นั่นแหละ
มาถึงเพลงดังอีกยุคหนึ่งอา
ยุคหลังก็ยุคสมัยแม่ค้าแม่ขาย
ครับ
ค่ะ
อืมเป็นยังไงครับเพลงนี้
แม่ค้าแม่ขายนี่ก็แต่งโดยวินัยแก้วเหนือ
ครับ
เขาแต่งมาก็ธรรมรงค์เพชรสุนทรเขาเอาผมอัดเขาก็ทำเองแม่ค้าแม่ขายแล้วก็เพลงอีกหลายเพลงของวินัยแก้วเหนือ
ครับ
ค่ะ
อีกหลายเพลงทีเดียวแต่ก็ดังแม่ค้าแม่ขาย
อืม
คุณอาคะอย่างนี้แม่ค้าแม่ขายเนี่ยขอสักท่อนหนึ่งได้ไหมคะ
เอาละ
เอาอีกแล้ว <laughs> อยากฟังค่ะ
เขาว่าจีบแม่ค้า เขาว่าบ้ารำวง เอาแค่นี้เสียงแหบแล้วกินน้ำแข็งเข้าไปกิ้ง
อืม ครับ
แม่ค้าแม่ขายคน ก็ติดละ
ครับ
ติดลองจากดังอะนะ
ค่ะ
ในยุคนั้นที่อาบันทึกเสียงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วห้องบันทึกเสียงที่อาไปบันทึกในห้อง
ห้องอัดกมลสุโกศล
ค่ะ
ครับ
ทุ่งมหาเมฆ
ฮะแล้วตอนนี้เนี่ยต้องบอกใครบ้างที่ยังคงติดไปมาหาสู่กันกับนักดนตรีกับครูเพลงอะไรที่ยังมีชีวิตอยู่ยังติดต่อกันบ้างไหมฮะ
ไม่ค่อยได้เจอแล้ว
อืม
บางคนก็ป่วยบางคนก็หายไปบางคนก็ไปทำอาชีพอื่น
ครับ
ค่ะ
รุ่นผมนี่มันก็ ส่วนมากนักดนตรีรุ่นผมเนี่ยเขาจะแก่กับผมอะมันหายไปไหนก็หมดไม่รู้
<chuckles>
ก็ไม่ค่อยเจอกัน
ฮะ
นะ
ในช่วงที่อาเป็นนักร้องเนี่ยถามนิดหนึ่งว่ากำลังใจดีๆที่ได้จากเพื่อนร่วมงานจากครูเพลงจากนักดนตรีจากเพื่อนร่วมวงเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะ
กำลังใจมันก็มี เพลงเราดังแฟนเพลงมาก
ครับ
คนรอบข้างเขาก็ดีใจด้วยเขาก็
ค่ะ
อุ้มสมด้วย
ครับ
คนเราถ้าดีขึ้นมาก็มีคนอุ้มสมนะ
อืม
ก็ไม่มีคนคอย ขัดใจ
ครับ
ค่ะ
บางครั้งคนดังๆไม่มีคนคอยขัดใจมีคนคอยห้อมล้อมอ้อล้อเยินยอเหลิง
ครับ
ลืมตัวไปก็มี
ค่ะคุณอาคะในช่วงที่คุณอากำลังโด่งดังอะค่ะแฟนเพลงเยอะมากแค่ไหนคะ
ก็ไปเล่นกับคนก็เยอะอ่ะ
<laughs>
ฮะ
คนก็เยอะตอนดังคนมันก็ มาฟัง มาดู
ค่ะ
วงดนตรีกันก็เยอะนะ
ค่ะ
ที่แฟนเพลงประจำก็ส่วนมากก็มาคล้องพวงมาลัยให้รางวัลบ้างคล้องพวงมาลัย
ครับ
ค่ะ
มีข้าวมีของก็เอามาฝากอะไรเนี่ย
อืม
และเช่นเราไปดินแดนแถวดำเนินแถว สามพรานเนี่ยเขาก็เอาผลไม้มาบางทีก็
ค่ะ
อืม
ใส่เข่งมา
เป็นเข่งเลยเหรอคะคุณอา
บางทีเขาให้มาเป็นเข่งเลยองุ่นมั่งอะไรมาสมัยก่อนกล้วยหอม
อืม
โอ้โห
โอ้ เยอะ
ในช่วงนั้นที่มีแฟนเพลงค่ะเอาผลไม้มาคล้องคอคุณอาค่ะมีแบบเขียนจดหมายมาหาคุณอาบ้างไหมคะ
ก็มีถ่ายรูปบ้างแต่มันถ้าเครื่อง
ค่ะ
กล้องถ่ายรูปมันเป็นกล้องสมัยเก่าไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้ก็ใช้มือถือกันใช้แท็บเล็ตอะไรกัน
ครับ
อะฮะค่ะ
อืม
ถ่ายกันเยอะ
ค่ะ
ฮะ
เมื่อก่อนก็มันมีเฉพาะนะเจาะจงกันไปจากบ้านจริง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ๆนำไปจากบ้านจริงๆไม่เหมือนสมัยนี้ติดตัวก็สามารถที่จะถ่ายภาพได้
อืม
แล้วอย่างงี้มีคุณอามีเวลาแบบตอบจดหมายให้กับแฟนเพลงไหมคะเนี่ย
ก็มีตอบบ้างก็ไม่ค่อยได้ตอบหรอก
ในขณะที่อยู่กับวงครูสุรพล
ค่ะ
มีเรื่องประทับใจไหมฮะในวงครู
อยู่ครูสุรพลประทับใจก็คือ บอกไม่ถูกมันก็สนุกสนานไปไงเราไม่ได้เป็นรับผิดชอบอะไรมีหน้าที่ไปกับวงแล้วก็ไปร้องเพลง
ค่ะ
ฮะ
ช่วยเหลือนิดๆหน่อยๆบ้างอะไรบ้าง
ครับ
ก็มีโอกาสได้ไป ยามว่างหมายถึงว่ายังไม่ถึงเวลาแสดงเราก็ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ก็
ค่ะ
อืม
เพลิดเพลินไป
ครับ
มันก็มีความสุขที่สุดสมัยอยู่ครูสุรพลเราไม่ได้รับผิดชอบเรื่องการเงินการทองทุกสิ่ง
ครับ
ค่ะ
ทุกอย่างหน้าที่อะไร
ฮะ
รู้กันอยู่นิดมีหน้าที่นิดนิดนิดหน่อยหน่อยถึงเวลาก็แต่งตัวขึ้นประจำหน้าที่ประจำวงแล้วก็ถึงเวลาก็ร้องเพลงก็แค่นั้นนะมีความสุขเหลือเกิน
อืม ครับ ฮะอยากให้อาพูดถึงครูนิดถึงว่าครูเป็นคนยังไงครับอยู่ในวง
ครูเป็นคนมีระเบียบวินัยเวลาเป็นเวลา พูดเป็นพูด
อืม
ไม่พูดพร่ำสั่งเฉียบขาดถ้าหากว่าใครไม่มางานอะไรขาดงานนี่ต้องลา
ค่ะ
ถ้าไม่ลาต้องตามไปนะตามไปงานให้ได้เวลาต้องตรงเวลา
อืม ครับ
เช่นว่านัดรถดนตรีออกบ่าย2 โมง
ครับ
ทุกคนบ่าย2 โมงนี่ต้องขึ้นนั่งรถพร้อมกันแล้ว
อืม
อืม
แต่2 โมงสัก3 นาที5 นาทีครูสุรพลจะขึ้นรถพอขึ้นก็ไปเลยไม่รอใครละ
ไม่ได้รอไม่ได้เช็คด้วยว่าในรถ
ไม่ต้องรอ ไม่ต้องเช็ค
ครบไม่ครบอืม
มันรู้หน้าที่กันอยู่มีระเบียบ
ครับ
ค่ะ
วินัย
ฮะ
ไม่ต้องรอกันไปกันเลยเข้มงวดมากเลย
ครับ
ทุกคนมีความเกรงใจมีความเคารพต่อครูสุรพลไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่
ครับ
ทำ ตรง
ฮะ
อืม
การจ่ายค่าตัวนี่จะไม่มีใครรู้ว่า
อืม
ได้เท่าไหร่
เขาจะครูจ่ายยังไงฮะ
ค่ะ
ก็จ่ายก็ส่งให้นะ
ค่ะ
ฮะ
ถ้านักร้องก็มีชื่อแล้วก็มัดแล้วก็เอาไปแจกกันห้ามนับคือถ้ารู้ว่าให้ใครมากกว่าใครนี่เดี๋ยวจะเกิดน้อยเนื้อต่ำใจกันขึ้นมา
อืม
อืมค่ะ
ครับอืม
ที่แกจะให้คนนั้นมากให้คนนี้น้อยแต่ไม่ให้คนอื่นรู้
ค่ะ
ครับ
ว่าให้คนนั้นมากคนนี้น้อย
ฮะ
เดี๋ยวจะเกิดน้อยเนื้อต่ำใจขึ้นมา
อืมตอนนั้นอาได้กี่บาทครับ
ค่ะ
อยู่ครูสุรพลก็100 กว่าบาท
100กว่าบาทนี่คือต่องาน
งานหนึ่ง
อ๋องานหนึ่งนี่100
ค่ะ
100 กว่าบาท
อืมโอ้
ทุก แทบทุกงานนะ
ครับ
นอกจากว่าไปเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมา
ค่ะ
อืม
นั่นนะ
เวลาที่คุณอาเดินทางไปร้องเพลงอะค่ะคุณอาเดินทางยังไงคะ
สมัยครูสุรพลใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ก็ไปรถบัสนั่นแหละ
ค่ะ
รถบัส ครูก็ไปรถบัสด้วยลูกน้องไปที่ไหนครูก็ไปที่นั่น
ฮะ ครับ
อืม
นั่งไปด้วยกันลำบากลำบนประสบเหตุเพศภัยอะไรก็ต้องเจอ
อืม ครับ
<chuckles> คันเดียวกันใช่ไหมคะ
ด้วยกันทั้งนั้นแหละ คันเดียวกัน
ฮะ
ไม่มีที่จะไปรถ ส่วนตัวไปล่วงหน้าอะไรไม่มี
ครับ
นอกจากว่าแกเล่นในกรุงเทพ
ค่ะ
แกอาจจะเอารถส่วนตัวไปปั๊บไปไปกลับกลับอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าไปต่างจังหวัดไปไหนไปด้วย
เอาละครับคุณผู้ชมครับและนี่คือเรื่องราวของกังวาลไพร ลูกเพชรนะครับเด็กจากเพชรบุรี
ค่ะ
นะฮะเดินทางเข้าสู่วงการเพลงต้องบอกว่าทุลักทุเลพอสมควรนะในการอยู่วงดนตรีสุรพลสมบัติเจริญนะฮะหลังจากครูเสียชีวิตก็มาอยู่กับศิษย์สุรพล
ค่ะ
นะฮะหลังจากศิษย์สุรพลก็มีวงเป็นของตัวเองในกระทั่งมีเพลงดังนะครับช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาดูเรื่องราวของชีวิตความเป็นอยู่ณปัจจุบันนี้ว่าอายังทำอาชีพร้องเพลงอยู่ไหมมีอาชีพเสริมหรือเปล่านะครับช่วงหน้ากลับมาครับ
รับปากกับใคร
ครับ
เราต้องทำให้ได้อันนั้น การนัดหมายเวลาจะต้องตรงต่อเวลา
หนาวนี้24ผ่านมา มองหาคู่นอนก็ไม่เจอคอยป่านนี้
ยาสมุนไพรตราเอ็นดี ปรับสมดุลในร่างกายทำให้สุขภาพดี โทร 081 400 0089 เอ็นดี ดีจริงๆ
อีก9 ปีจะมีเรื่องแปลกเขาว่าโลกจะแตกเขาว่าฟ้าจะพัง เขา